นี่คือที่เห็นตรงเนี้ยก็คือแบบฟุตบาทสวยๆอ่ะ มันไม่ใช่เขาสร้างผิดนะเขาสร้างมาใช้ประโยชน์ครับคนไทยชอบกินชาบูใช่ไหมมันสร้างมาเพื่อประโยชน์ไหมเพื่อในการให้คนไทยได้กินชาบู ผมจะโชว์ให้ดูว่าทำยังไงนะ
น้องใส่หม้อเลยนะ
ใส่หม้อเลยเทน้ำเลย
โอ้โหทุกคนทุกคนครับผม ทุกคนทุกคนครับ
สวัสดีครับผมพวกเรา DOM ครับผมผมดำดอทดมครับวันนี้คือแบบมาเดินเล่นกลางกรุงเทพมหานครนะครับก็คือแบบฟุตบาทสวยๆอ่ะนี่คือที่เห็นตรงเนี้ยมันไม่ใช่เขาสร้างผิดนะเขาสร้างมาใช้ประโยชน์ครับพวกหลุมพวกอะไรเงี้ยเวลาเจอเดินไปเจอหลุมอย่าเพิ่งไปโทษใครนะอย่างเช่นหลุมอย่างนี้นะครับ คือเขาสร้างมาเพื่อคนไทยเลยไหม มันมีประโยชน์มากคนไทยชอบกินชาบูใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเราเตรียมของมาแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่ คือจริงๆอ่ะ มันสร้างมาเพื่อประโยชน์ไหมเพื่อในการให้คนไทยได้กินชาบู ผมจะโชว์ให้ดูว่าทำยังไงนะ มันเป็นหลุมสาธารณะนะครับที่ใครจะมากินก็ได้ก่อนหน้านี้อาจจะมีมีคนมากินแล้วอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราเคลียร์หลุมกัน โอเคครับเดี๋ยวเราจะใช้ความร้อนนะครับเป็นหม้อชาบูโดยใช้ซองทำความร้อน เนี่ยเราจะมี ซองสารเคมีที่แบบเติมน้ำแล้วมันจะร้อนเลยนะ แต่ว่าอันดับแรกเราต้องปูหลุมกันเพื่อความสะอาดนะครับผม
เยอะเลย
แล้วก็กิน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 หินกินดินกินทราย
อ่า
กินบ้านกินเมือง
แฮ่
อร่อยอร่อย
จริงๆคนแบบชอบถ่ายรูปมาลงเงี้ยแบบเออหลุมถนนกรุงเทพทำไมเป็นอย่างนี้
เออ
คือไม่เข้าใจกันนะครับ เขาไม่เข้าใจกันว่ามันเป็นหลุมชาบูอ่ะ กรุงเทพอ่ะชีวิตดีๆที่ลงตัว
แน่นอน
เดี๋ยวแต่แล้วเราก็ใส่พวกซองทำความร้อนลงไปนะฮะ ใส่ลงไปเยอะเลย ก็ใครอยากไปหาซื้อก็ไปลองหาซื้อได้นะครับ Heating Bag
นะฮะ
เป็นซองทำความร้อนเติมน้ำแล้วมันจะร้อนเลย ต่อไปแล้วก็ทำเป็นหม้อนะครับผม
มันคือเออมันคือเออ
อันนี้ฟอยซื้อใหม่ป่ะครับหรือว่ามีอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว
ซื้อใหม่ซื้อใหม่ซื้อใหม่ครับซื้อใหม่ซื้อใหม่ไม่มีไม่มีไม่มี
อ๋อ ทำไมถึงมีฟอยที่บ้านเนี่ย
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
เห็นปะบอกแล้วไม่ต้องซ่อมหรอกกทมอ่ะ
โอ้ เขาตั้งใจให้มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
เออหลายๆคนชอบบอกว่าทำไมไม่ซ่อมนะจริงๆมันเป็นประโยชน์นะครับทุกคน คือถ้าซ่อมถนนน่ะแล้วมันจะมีหลุมแล้วผมจะเอาอะไรมากินชาบูอ่ะครับทุกคน นี่ครับนี่ก็คือหม้อของเราครับนี่คือฝาปิดนะครับเอาไว้ให้มันเกิดความร้อนนี่ครับโอเค ต่อไปก็คือเดี๋ยวเราจะเติมน้ำกันเลยฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวมันจะเริ่มร้อนนะครับ เฮ้ยเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วครับ โอ้ยมาแล้วครับมาแล้ว
โอ้
มาแล้วครับผมทุกคนความร้อนมาแล้วครับ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
โหดูควันนะทุกคน
เดือดเดือดใส่หม้อใส่หม้อ
เราใส่ใส่มาใส่มาใส่มา
ใส่หม้อเลยเทน้ำเลย เฮ้ยมันพองว่ะ
บอกแล้ว จะระเบิดหลุมมะเนี่ย เนี่ยมันจะระเบิดเนี่ยโอ้โหน้ำร้อนเป็นลาวา
โอ้โห
ทุกคนทุกคนครับผม
เลย
ทุกคนทุกคนครับ
ร้อนเกินร้อนเกินร้อนเกิน
น้ำเดือดน้ำเดือด ไอ้เหี้ย
เอ้ยปิดทำไมปิดทำไมใส่หมูดิใส่หมูดิ ได้จ่ายแล้ว
อ่ะเออผมปรุงรสครับ
อ้อยควัน
จุกก้อน
อ้อยควันร้อน
ร้อนร้อนเริ่มร้อนแล้ว
ขออนุญาตเช็ดกล้องครับผม
เขาเรียกว่าชาบูหลุมครับผม จะได้กินละ เดี๋ยวจะลองดูดิมันแบบเหมือนมันจะได้แค่นี้นะไอซองความร้อนอ่ะเพราะว่ามันข้างล่างก็เดือดเห็นปะว่าข้างบนมันส่งความร้อนขึ้นมาได้นิดเดียวนะครับจะลองย่างหมูดูนะครับ
ต้มครับต้ม
ต้มต้มต้มหมูลวกหมูนะครับ เจอน้ำไม่เดือดเลยอะแต่ข้างในเดือดแต่ข้างในมันมีสารเคมีครับ คือมันไม่ค่อยสุกอะครับทุกคนสงสัยเราจะต้องเปลี่ยนข้างล่างแล้วป่ะเพราะว่าตามหลักแล้วข้างล่างนะครับมันจะร้อนแค่ร้อยองศานะพอเกินร้อยมันก็จะระเหยขึ้นมาเป็นไอนะครับตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับมันก็เลยส่งต่อขึ้นมาได้แค่เหลือประมาณน่าจะแบบไม่ถึงร้อยอะเพราะว่าน้ำมันแค่ร้อยองศาเดี๋ยวลองชิมดูดิ เออ อืม ไม่สุกนะครับผมเปลี่ยนเป็นถ่านดีกว่าข้างล่างต้องการความร้อนกว่านี้ครับไปเปลี่ยนถ่าน โอเคผมเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแผนแล้วเปลี่ยนเป็นถ่านดีกว่า แล้วก็ก่อไฟนะครับเหมือนคลิปเข้าป่าเลยอะเหมือนคลิปอยู่บนเรือเลยอะ
อ่าความสำเร็จของมวลมนุษย์ครับผม ข้างหลังดำนะ โอ้ดำดำร้อนร้อน
โอ้
โอ้โห
ผมชอบคลิปนายอย่างหนึ่งนะไอคนที่ไปจอด เลยไอตรงไอไฟแดงอ่ะ
อ๋อ
ไม่ควรนะผมเห็นด้วยมากเลยโอ้ยคลิปอย่างนี้ผมชอบ
ต้องครับ ครับผม
คอนเทนต์เนี่ยอย่างเงี้ย
ครับผม
วิธีคิดอย่างเงี้ย
ครับ
นี่คนรุ่นใหม่
ครับผม
ผมบอกตามเลยนะเยี่ยม
ครับผมผมครับครับ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ผมชอบผมชอบ
เริ่มมีฟองผุดๆนะครับนี่นี่นี่เดี๋ยวลองใส่หมูไปดูว่าจะกินได้ไหมนะฮะ ควันเริ่มมาว่ะโอ้ เลอะพอได้นะพอได้ โอ้ย สุกอยู่นะครับผม เริ่มเดือดนะฮะเริ่มเดือด อ่า โอ้ หลุมถนนครับ อืม อร่อย
ละมุน ใส่เยอะเลยใส่เยอะเลย
ทำไรอ่ะ ก็ทุกคนครับฟุตบาทนี่เป็นภาษีเรานะครับเราก็ต้องใช้ให้คุ้มอย่างเงี้ยแหละในเมื่อเขาสร้างมาอย่างนี้เราก็ต้องใช้ให้มันเกิดประโยชน์ครับผม
แต่ไส้กรอกไม่ดูเต็มปะ
อร่อย เอาเลยอร่อย
อืมอืม
ร้อนนะ
อื
เออ
ม
มา เดี๋ยวขอตัวไปกินต่อครับก็สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบกด Like ใช่กด Share ถ้าคุณแคร์อย่าลืมกด subscribe ครับใครอยากให้ทำอะไรกับถนนอีกก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับอร่อยปะอร่อยอร่อยอร่อยปะ
อร่อย
เออภาษีพวกเราทุกคนน่ะ
เหมือนน้ำซุปที่
ใช้ให้คุ้ม
รู้สึกไงบ้างครับ
ที่ต้องแบบต้มกระดูกไว้นานมากเลยนะ
อร่อยค่ะ
ดีปะคุ้มปะภาษีเราคุ้มปะ
ดีดีดี
คุ้ม
คุ้มจัด
อ่า
กินก่อน
บ๊ายบายครับทุกคน
บาย
ก็เก็บของเรียบร้อยนะครับผม